สวัสดีครับพบกับช่อง Aomsingamer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมขุดนะเอาไว้รูปภาพโหลดไม่เสร็จเอา ไม่ได้ทันเห็นเลย ตอนเปิดตัวมา ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับผมปล่อยให้มันเปิด cutscene ให้เห็นว่ามีอะไรนะต่อมาผมก็จะขุดเนี่ยแหละครับ เอ้ย เน็ต ping อยู่นี่หว่าลืม อย่าเพิ่งทำอะไรมาก อะไรกระเป๋าเต็ม ครับใส่ได้แค่สิบเอ่อ ยังไม่มีเงินใช่ไหม โอเคขายหิน เรียบร้อย ไหนดูนี่ชื่อขุดไปต่อ เงินผมเคยเห็นช่องไหนทำนะพี่แทงป่ะ ผมน่ามาทำหลังเขาแน่เลย น่าจะใช่ผมมาทำหลังเขา ผมชอบเขาตรงไหนไหมวิทยาศาสตร์น่ารู้ กับผมโมโมโนเกะ ถ้าผมมี Robux แบบนั้นผมก็อาจจะมีหลักวิทยาศาสตร์แบบเขานะแต่คนละแต่คนละชื่อกัน เออผมเห็นว่า map เออ map Forsaken มีอัปเดตเป็นตัววางกับดักใช่ไหมครับแต่แค่ว่าผมไม่ได้ถ่ายนะฮะ ผมซื้อมาแล้วแหละผม ปั๊มเวลมาก่อนแล้ว ก็คือพอผม ได้ตัวนี้มาผม กลายเป็นบ้าเลยฮะก็คือบ้า แบบบ้าวางกับดักนะ ผมบอกกับเพื่อนว่าเออเพื่อนได้เวลาแล้ววางกับดัก อีกคนนึงไปล่อตรงนู้นอีกคนนึงไปล่อตรงนั้น แล้วเพื่อนก็ล่อไป ให้มันโดนกับดักก็นั่นแหละสกูบี้ดูมาทันทีเลยนุกใช้การไม่ได้เพราะมันต้องเสีย Robux อันนี้ โอ้ยใช้ตังค์อีก หรือว่าจะใช้ตังค์ในเกมใช้ ใช้ตังค์ นอกล็อบบี้ โอเค งั้น ผมเดี๋ยวผมมานะผมปล่อยให้ เอ ไอ ผมเล่นไปก่อนสักพักใหญ่เลย โอเคครับผมกลับมาแล้วแป๊บหนึ่งนะโอเคครับคราวนี้ผมมาควบคุมเกมนี้ต่อ โอเคผม ขุดได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยผมหายไป ตั้งนานแล้วนะทำไมถึงได้แค่นี้ โอเคครับ ถ้าเห็นผมเงียบไปบางทีก็คือผมไปกินข้าวไม่ก็เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยแหละครับ ผมก็จะปล่อยให้มันเล่นไปเองอะแหละ คือ เอ ไอ ของผมคือซากที่เหลือของระบบอะนะ คือเหลือแค่ซากอะ งั้นก็ ทำพรุ่งนี้เสร็จผมไม่รู้หรอกว่าจุดสูงสุดจะมีแค่ไหน ถ้ามัน ช้ากว่าผมก็จะ เลิกผมก็จะปิดช่องไปเลยนะก็คือปิดคลิปไปก่อนเลย ถ้ามันขุดนานเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าแบบนี้มันแบบ ทำไมมันถึงแบบต้องขุดด้วยถามจริง คือแค่ แค่หาเพื่อนมาแล้วก็ใช้สว่านก็จบเรื่องแล้ว กินเค้กก่อนกดไม่ติดโอเคติดแล้ว เน็ตอย่างปริง โอเค อัปเกรดอันไหนดีผมเห็นว่าพี่แทงเขาเติมปะ เขาน่าเติม คือเขาเติมเขาก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะคือเขาขุดได้ไวขึ้น โอ้ก้อนหินอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย โอ้อันนี้อีกอันนี้อันนี้อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอจะ เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันนานแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมขุด จนลึกกว่านี้ละ โอเคครับผมลงมาถึงจุดด้านล่างแล้ว โอ้เจอเหล็กเจออะไรพวกนี้โอ้เน็ตปิงอีก โอ้กระเป๋าเต็ม โอเคจุดไฟ เอ๊ะ โอเคกดได้ละ ไป เข้าร่วมเกมมันรับไม่ได้ เอ๊ะงั้นกินเค้กก่อน ขาย ชื่อได้มาหกสิบหกบาทอัปเกรด โอเค งั้นลงไปขุดต่อฮะ มา ไปน่าจะใช้เวลาอีกนาน ผมจะขอเร่งเวลาต่อนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมต้องเร่งเวลา เพราะมันใช้เวลาขุดนานมาก โอเคครับขุดลงมาก็เจอซอมบี้เลยจะรออะไรนะรีบตีเดี๋ยวตาย โอเคตีไป ตีตี โอ้ ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย เออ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 โอ้โหมาจากไหนอีกเนี่ยโอ้โหเพิ่มมาอีก เจริญละตู เออเออ โอ้พลังงานหมด Energy Drink เออ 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 อ๋อมาจากไหนอีกเนี่ย เออ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆงั้น ผมขอกลับก่อน เอ้ยไม่ใช่ โทษโทษโทษ ผิด พอดีลืมไปว่ายังไม่ได้จุด โอเค งั้นใช้ ที เอ็น ที ระเบิดเอาไอ้ ที เอ็น ที ปักโคตรเจริญแล้วมึง ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้จุดตอนลงมา เพราะผมลงมาก็สู้กับมันเลย ลืมไปว่ายังกลับไม่ได้ งั้นขอสู้จนจนจนกว่าจะชนะพวกมันเอา มา โอเค ตายแล้ว เอาศพมันไปขายได้ไหม อืม เก็บทีพาขึ้นสวรรค์ชัดๆ เออ เก็บไป เออ เกิดอะไรอีกตัว เออ เออ อ๋อ นี่ไงกรงสปอน นี่มันไมน์คราฟหรือเปล่าวะ มีกรงสปอนซอมบี้เนี่ย เออ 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 ตีกรงเลย ถ้าเป็นไมน์คราฟผม ผมจัดการไปได้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ไอ้กรงเนี้ย ดีดี แดกก่อน โอเค ตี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  เออ อ๋อ ไม่เกิดมานะ รีบตีก่อน เดี๋ยวมันเกิดเพิ่ม โอ้ what the fucking เกิดเพิ่ม โอ้ย งั้นผมขอข้ามไปตอนที่เก็บพวกซอมบี้หมดแล้วกัน โอ้ครับ โอเคครับ เก็บซอมบี้ตัวนี้ตัวสุดท้าย แล้วผมก็ รอสักที ใช้เวลาสู้ไป หลายนาทีมาก หลายชั่วโมงนะ มา ในใน energy ใกล้หมดละ หา หาของก่อน โอเค เอ้ย อันนี้อะไร เหรียญ เก็บดิเก็บ โอเค โอเค ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วมั้ง โอ้ เป็นการขุดที่ยาวนานแถมผมสคิปข้ามหลายตอนมาก คนดูมันจะไม่รู้เรื่องเอาเนี่ยแหละประเด็น โอเค สามร้อยกว่า โอเค เอ้ย มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันต้องขุดลงไปจนกว่ามันจะสุดอะ เดี๋ยวผมก็ใกล้จะจบคลิปแล้วแหละ อ๋อ ผมใช้เวลาตัดไปตั้งเยอะจากคลิป ยี่สิบ สามสิบ นาทีกลายเป็นคลิป สิบสอง นาทีได้ ผมคิดไว้เลย สิบสอง นาทีไม่ก็กี่วินั่นแหละ สิบสอง นาทีผมมีห้า ฮะ พูดต่อมันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะตรงเนี้ย นอกจากเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มัน อะไรเนี่ยกำแพงบ้านนะ โอเคกำแพงบ้านเนี่ยขอขุดทะลุไว้หน่อยเผื่อมีของ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว นี่มีอะไร โอ้ ลูกปั้น เสร็จ จึบ โอเค ตอนนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ต้องขุดลงไปต่อ เอาต้องเอาของไปขายอีก งั้นผมขอขุดแถวนี้ให้มันลึกๆไปก่อน โอเค แค่นี้ก่อน ตอนนี้เก็บของ ขอเอาของไปขายก่อน โคตรปั่นป่วนเลย เกมนี้มีปัญหาเยอะจัดเลย มา อัปเกรด อัปเกรด โอ เค เวลาขุดลงต่อจะรออะไร อึบ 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 โอเค มีอะไรอีกไหมเนี่ย ด้านล่างนี่มันจะเป็นอะไรเนี่ย โอ้อยากรู้ โอเค ขอไปทีสมบัติ เอ๊ะ หิมะมาจากไหน หิมะปะ ชัวร์ ตรงนี้หิมะ โอเค ลงมา เอ้ย อะไรเนี่ย กัมมันตภาพรังสี จุดไฟไปก่อน เดี๋ยวผมโง่ไปกดอีกรอบ เดี๋ยวตายอีก เอา เฮ้ย นับดิ อยู่ดีก็วาร์ปเองเฉย อ่ะ ทำการขุดไว้ให้มันเสร็จๆไป มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ตอนนี้มันก็ไม่เริ่มมีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้อะไรเนี่ย โอเคช่างมัน ขุดๆไปเถอะ โอเค อะไร แค่ถล่มแค่นั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ขุดๆไปเถอะ เนี่ย เห็นไหม มันไม่เห็นจะถล่มเลย โอเค ขอวาร์ปกลับ งั้นผมขอทำไอ้พวกนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้ว นานซะเหลือเกินเกมนี้ ถามจริงเถอะ ทำไมมันไม่แบบมีแบบจะพูดยังไงอะ คือแบบขุดทีเดียวจบไปเลยอะ แบบขุดแค่สองชั้นก็จบเรื่องแล้วอะ ก็คือชั้นที่สามก็เป็นหีบสมบัติเลย โอเค ขุดขุดหาของไป อู้ได้แอปเปิล ขุดตรงนี้ ไม่สนมันจะถล่มหรือไม่ถล่ม ขอให้มันถล่มเถอะ อยากจบเกมนี้ไวๆแล้ว จบไม่ได้ผมปิดคลิปเลย คุณขุดไปก่อน ของไร้ประโยชน์ที่อยู่ด้านบนนั้นก็ไม่รู้คืออะไร กดกลับอีก โอ้ย ของเต็มไว้ อุตส่าห์อัพกระเป๋าแล้วนะ เอ้ย ขายของขายอะไรพวกนี้อีก อืม โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ